สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ คลิปนี้นะคะ เป็นการเปิดไพ่เพื่ออ่านดวงชะตา ชาวราศีกรกฎ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนของปีใหม่ไทย คือเทศกาลสงกรานต์นะคะ ครูก็ขออวยพรอวยชัยให้ชาวราศีกรกฎนะคะ เดินทางท่องเที่ยวปลอดภัย สุขใจตลอดทั้งเดือนนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับผู้ใดเลยก็ได้นะคะ สิ่งดีๆรับไปสิ่งไม่ดีขอให้ปล่อยผ่าน ฟังเพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม การกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และรับพลังงานดีๆร่วมกันนะคะ ครูก็ขอให้คลิปนี้นะคะ ดึงดูดชาวราศีกรกฎที่มีพลังงานจูนตรงกับครูนะคะ คนที่มีพลังงานตรงกับครูก็ขอให้ได้มารับสิทธิ์ รับพรรับความสุขในเดือนเมษายนนี้นะคะ เรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะว่าชาวราศีกรกฎนะคะ เรื่องเด่นๆใดที่จะเกิดกับท่านในเดือนเมษายนนี้นะคะ สิ่งดีๆรับไปสิ่งไม่ดีขอให้ปล่อยผ่านนะคะ ชาวราศีกรกฎประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ พลังงานตัวตนเจ้าชะตาคุณได้ไพ่เก้าเหรียญค่ะ เก้าเหรียญนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีโชคลาภหรืออย่างน้อยก็คือเป็นคนที่มีความสุขกายสุขใจ แม้ได้อยู่คนเดียวนะคะ อยู่บ้านหยุดเทศกาลไม่ได้ไปไหนก็ได้แต่งบ้านแต่งสวนจัดบ้านให้สวยงามน่าอยู่ ชมนกชมไม้อยู่กับสัตว์เลี้ยงก็มีความสุขดีค่ะ ต่อไปใบต่อไปนะคะ Justice สามไม้นะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ The Hermit The Fool เจ็ดดาบนะคะ Seven of Swords Three of Cups สามถ้วยนะคะ Page of Pentacles เด็กเหรียญค่ะ Two of Wands สองไม้นะคะ King of Swords King ดาบค่ะ ราชาดาบ Five of Wands เจ็ด เอ้ย ขอโทษค่ะ ห้าไม้นะคะ สักครู่นะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณมีพลังงานของคนที่มีความสุขกายสุขใจนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ในอดีตนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีความวิตกกังวลใดๆนะคะ คุณนั้น ตกผลึกทางความคิดนะคะ คุณได้เรียนรู้ คุณปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎคุณรู้สึกเป็นคนที่มีความสุขใจดีค่ะ แต่บางครั้งนะคะก็ อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ทำให้คุณนั้น รู้สึกว่า กดดันแล้วก็เคร่งเครียดนะคะ บางท่านมีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับด้านกฎหมาย เอกสารสัญญา หรือแม้แต่คนที่กำลังยื่นกู้ ยื่นขอวีซ่า เพื่อที่จะเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะ สำหรับการส่งเอกสารใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยื่นกู้การขอทำวีซ่า หรือเอกสารสัญญาใดๆ ครั้งแรกอาจจะยังไม่ผ่านนะคะ คุณอาจจะต้อง ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้เอกสารสัญญาของคุณนั้น เรียบร้อย อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้อง เอาไปส่งเพิ่ม หรือตรวจสอบบางสิ่งบางอย่างในเอกสารสัญญานั้นนะคะ ราศีกรกฎ บางท่านนะคะ เร็วๆนี้คุณอาจจะ ตัดสินใจ บางท่านเดินทางไปต่างประเทศ เดินทางไกล หรือใกล้สุดก็ต่างจังหวัดค่ะ บางท่านเพื่อไปขยับขยายธุรกิจกิจการ บางท่านก็เพื่อที่จะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ทันสมัยนำมาใช้ต่อยอด ทางด้านการงาน หรือชีวิตประจำวันของท่านก็ได้นะคะ บางท่านที่รอคอยข่าวใดๆในเรื่องการงานมานานนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะ ในเดือนเมษายนนี้อย่างแน่นอนนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เรื่องโชคลาภของคุณในเดือนเมษายนนี้นะคะ ผู้อ่านถือว่า คุณเป็นคนที่ดวงของตัวเองเป็นคนโชคดีมีโชคลาภแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับเงิน อาจจะเป็นเงินจากความเมตตา เสน่หาเมตตานะคะ หรือ เบาสุดก็คนที่มีแฟนมีคู่นะคะ คุณก็จะได้รับ โชคลาภจากคู่ของคุณได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ในด้านหน้าที่การงานของคุณ คุณกำลังเจริญเติบโตนะคะ บางท่านมองการไกล มีโอกาสที่คุณจะขยับขยายธุรกิจกิจการ ไปร่วมหุ้นลงทุน กับชาวต่างชาติ หรือทำธุรกิจกิจการ ข้ามชาติ หรือข้องเกี่ยวกับต่างชาติก็ได้นะคะ หรือบางท่าน ค้าขายออนไลน์ ก็จะค้าขายได้อย่างเจริญเติบโตค่ะ ในช่วงนี้นะคะ บางคน อาจจะมีงานประจำที่มั่นคงอยู่แล้วกำลังต้องการปั้นงานคู่ขนาน หรือต้องการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆค่ะ ที่จะ แบ่งปันหุ้นส่วนสัญญาร่วมหุ้นลงทุนเซ็นสัญญาในการ ทำกิจการใดๆที่เป็นงานคู่ขนานงานเสริม ก็เป็นโอกาสดีๆของท่านนะคะ หรือท่านที่ทำงานมานานในช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่า ปัญหางานใดๆนะคะ ที่คุณนั้น กำลังแก้ไข กำลังตัดสินใจ หรือแก้ไขมานานแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ สุดท้ายแล้วตัวคุณเอง เมื่อใช้ระยะเวลาหนึ่งคุณจะตัดสินใจได้ค่ะว่าคุณจะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ พื้นดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะ ครูก็พยายามอ่านให้ครอบคลุมนะคะ บางท่านในช่วงนี้นะคะ สมัครงาน ตกงานอยู่สมัครงานไว้นะคะ คุณก็จะได้งานไกลบ้านหน่อยนะคะ ก็เป็นงานที่คุณต้องไปเริ่มต้น เป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะไปเริ่มต้น เป็นความท้าทาย ความสามารถของคุณไปเรียนรู้ ซึ่งคุณก็จะทำได้ดีนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนคุณในช่วงนี้ก็คือขอให้คุณนั้น ระมัดระวังความใจร้อน หรือการด่วนตัดสินคนอื่น อย่างที่เรายังไม่ได้รู้ลึกซึ้งมาก่อนนะคะ บางท่านใจร้อนวู่วาม ช่วงนี้ไม่ว่าทำสิ่งใดขอให้ท่านนั้นใช้เหตุผลอย่าใช้อารมณ์นะคะ ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านกำลังศึกษาหาข้อมูลใหม่ๆเพื่อมาขยับขยายธุรกิจกิจการ หรือหาข้อมูลเพื่อสิ่งใดก็ตามนะคะ บางสิ่งบางอย่าง ข้อมูลนั้น ยัง ท่านยังไม่ได้รับข้อมูลทั้งหมดค่ะ คนที่เข้ามาร่วมหุ้นลงทุนก็ยังไม่เปิดเผยข้อมูลกับท่านทั้งหมดนะคะ ขอให้ท่านนั้นใจเย็นๆค่ะ บางท่านในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ดื่มกินสังสรรค์ปาร์ตี้ ได้เจอคู่ค้าสัญญา หรือได้เจอเพื่อนใหม่ connection ใหม่ๆ จะเป็นการต่อยอด connection ของคุณได้ในที่สุดค่ะ บางท่านนะคะที่คุณนั้น ค้าขายออนไลน์ก็จะได้รับเงิน หรือค้าขายประจำวันก็จะได้รับเงิน เข้ามือทุกวันนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณนั้นรับทรัพย์รับโชคค่ะ คนโสดนะคะในช่วงนี้ มีคนเข้ามานะคะ แต่คุณนั้นก็ เลือกมากอะค่ะ ละเอียดละออ คนนู้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ยังไม่ถูกใจ ก็เลือกไปก่อนนะคะ เพราะยังไงคุณก็เป็นคนเก่งค่ะ มีความสุขใจแม้อยู่คนเดียวได้อยู่แล้วนะคะ มีเพื่อนฝูง มีสังคมปาร์ตี้สังสรรค์ ถือว่าเป็นคนที่ไม่เหงาค่ะ หรือแม้บางครั้ง การงานอาจจะวุ่นวายจนอยากจะพักผ่อนอยู่คนเดียวก็มีนะคะ สำหรับคนโสดในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภรับทรัพย์จากคู่ครองนะคะ บางท่านมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศร่วมกัน หรือบางท่านก็อาจจะต้องห่างไกลกันไปเลยจากเรื่องหน้าที่การงานนะคะ สำหรับคนที่มีบุตรหลานบริวารในช่วงนี้นะคะ บุตรหลานบริวารก็ ทำให้ท่านนั้นรู้สึกภาคภูมิใจค่ะ บางคนมีโอกาสที่จะมีการศึกษาที่มีผลการเรียนดีทำให้คุณภูมิใจหรือบางคนก็ไปประกวดแข่งขันได้รับรางวัลมา ทำให้คุณนั้นรู้สึกภูมิใจกับตัวบุตรหลานนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ไพ่จะออกมาบอกมาเตือนจากนอกจากเรื่องความใจร้อนวู่วาม อารมณ์หงุดหงิดง่ายของชาวราศีกรกฎในเดือนเมษายนนี้นะคะก็คือให้คุณนั้นระวังนะคะในช่วงเดือนนี้อย่าทำสิ่งใดที่เป็นการปิดบังซ่อนเร้นสิ่งที่เป็นสีเทาๆสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ แรกๆอาจจะปิดบังได้ค่ะแต่สุดท้ายเรื่องนี้จะหลุดรอดออกมาในที่สุดนะคะ ในช่วงเดือนนี้ขอให้คุณนั้นระมัดระวังนะคะ อย่าทำสิ่งใดที่ เป็นความผิดไม่ว่าจะเป็นผิดกฎหมายผิดสัญญาหรือผิดใดๆนะคะสุดท้ายแล้วจะหลุดออกมาได้ค่ะ บางทีอาจจะเผลอพูดคุยกันกับเพื่อนฝูงหรือกับคนรักคู่ครองนะคะเรื่องก็ที่คุณคิดว่าจะเก็บเป็นความลับก็หลุดออกมาจนทำให้ความแตกได้นะคะ ผู้อ่านก็คิดว่าน่าจะอ่านครอบคลุมหมดแล้วนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขในเดือนเมษายนนี้นะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ